นะ เมกะบางนาเนาะ Uniqlo แบรนด์ เสื้อผ้า Uniqlo ภาพคมชัดอ๋อชัดขอบคุณมากขอบคุณมาก สวัสดีพี่เจอาจจะเดินนะแต่ว่า <laughs> จะทำภาพให้นิ่งที่สุดนะทุกคน ไปเดินกันเดินกันเดินไปครับพี่เจไปเรื่อย อ๋อ Uniqlo นะครับ Uniqlo เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะมาก พี่เจเห็นลาย มินนี่เมาส์มิกกี้เมาส์ <laughs> ขอแวะเข้าไปดูหน่อย แวะไปดูหน่อยนี่ชอบชอบ เจอมินนี่เมาส์มิกกี้เมาส์ไม่ได้พี่เจ นี่ชอบชอบ ปะน่ารักมากเลยดูดิ นี่ก็เป็นแบรนด์ของ Uniqlo นะทุกคน เป็นเสื้อลายมัดย้อมด้วย เข้ามาดูหน่อยแวะมาชมแวะมาชม ของวาดินี่ครับ สวยเนาะสวยมาก โอเคปะ เจ็ด หล่อเกิน
เก็บเสื้อละ
<laughs> ฮะ โดนเสื้อมาตัวครับทุกคนน้องเจ็ด <laughs> มีฮูดด้วย ไม่ค่อยเห่อะเลยฮะ นี่ก็ดิกกี้เนาะดิกกี้ ดิกกี้ดิกกี้ สวัสดีทุกคนสวัสดีครับอยู่กับพี่เจเนาะก็ แบรนด์ดังก็อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับอยู่ที่เมกะเนี่ยนะครับเมกะบางนาเรานี่แหละ ก็มี สินค้ามากมายของดิกกี้แบรนด์ ดิกกี้ อ๋อเรามาอยู่ในโซนของ นี่แล้วนะครับ อีเกียนะครับโซนอีเกียแล้วทุกคน อีเกียก็ คนเยอะมากวันนี้ คนเยอะสุดๆไปเลย คนเยอะมากก็เป็นวันอาทิตย์นะโอ้ยเครื่องนวดอย่างก็นั่งอยู่ในฮอลล์อากาศ นี่เนี่ยอวกาศ สวัสดีทุกคนสวัสดีอยู่กับพี่เจเนาะพี่เจพาชมบรรยากาศเนาะ นี่ขึ้นไปก็เป็นโซนอีเกียละ มาเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย เขามีอะไรกันบ้างเนาะที่นี่ เขามี ทุกแบรนด์นะครับที่ไม่ทุกแบรนด์อะทุกคนเสื้อผ้าไปใช่
ป๊าขึ้นบนแบบ
ว่าไงครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศชั้นล่างก่อนเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันครับ ฮัมเบอร์แลนด์จะอยู่ทางด้านบนนะครับ อ๋อ ว้าว LA ครับนี่ LA NY ใช่ไหม อ๋อ MBML M MLB <laughs> อ่า นี่ทุกคน ทุกคนนี่NY ครับ NY
ก่อนเพิ่งไปมาไม่ใช่เหรอ
NY เป็นแบรนด์ MLB ครับ MLB เนาะ LA เนาะรองเท้าสวยมาก ว้าวโหสุด
นี่ฉันก็ซื้อ เนี่ย
ๆก็ไปต่อไปกันต่อ เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ด้านบนด้านบนฮาร์เบอร์แลนด์น้องโน้นมาดี สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน ฟิลล่านะครับ ฟิลล่า แบรนด์ฟิลล่า รองเท้านะก็มีเสื้อผ้าเนาะ แบรนด์ รองเท้าสวยมาก สวยสวยมากๆไป
ทำไมหนูต้องเอาหูไว้งั้นนะลูก
ว้าว ช่วงนี้ก็เป็น เซลล์นะครับ ช่วงนี้ก็เซลล์ ร้านนี้ก็เซลล์ แชมเปี้ยนนะครับ ใช่ไหมแชมเปี้ยนนะครับ มีชาวของแชมเปี้ยนเนาะนี่ก็เป็นแบรนด์แชมเปี้ยน โอ้เยอะมากครับผมทุก คนแบรนด์ดังเขามารวมอยู่ที่นี่หมดเลยด้านบนก็เป็นทางไปฮาร์เบอร์แลนด์เนาะเป็นสวนสนุกใหญ่เนาะฮาร์เบอร์แลนด์ เจพาชม ทางด้านนี้ก่อน หาทางขึ้นเลยก็ได้เนาะขึ้นไหน ขึ้นทางนู้นทางนี้ขึ้นได้ปะ อ่า ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ฮะ ไหนอะอุ้ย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